กลับมาหลังจาก ปีใหม่ไปแล้วใกล้ๆใกล้ๆกับเมษา เขาทิ้งให้เราอยู่ 3-4 เดือนเรามองเห็นเงินหลัก 800,000 900,000 อยู่ในมือ เราใช้ชีวิตอยู่คนเดียวแบบนั้นโดยการรับลูกค้า 20 คน 17 คนเข้าบ้าน 2 วันครั้ง 3 วันครั้งนะคะ แล้วไอ้เครื่องซักผ้าเครื่องเดียวนี่ไม่พอต้องสั่งมาอีกเครื่อง 2 เครื่องเพื่อให้เราใช้ผ้า 7 ผืน 3 ผืน 6 ผืน ถ้าเครื่องเล็กก็ 3 ผืนพอไม่ต้องใส่ให้แน่น เพราะว่ากลิ่นตัวฝรั่งเวลาเขาออกเที่ยวแล้วมันเหม็นมากๆเลยนะคะ เขาไปเที่ยวเขามาแบบ backpacker นี่ เขาไม่ได้มาใช้ ความหอมความละมุนวุ่นวายสิ่งนั้นหรอก เพราะว่าไอ้กลิ่นเหงื่อกลิ่นอะไรที่เขาใช้เขาเดินออกเดินเข้าในบ้านเราเนี่ย มันไม่ได้โสภานะ ผ้าปูที่นอน 3 วันนี้เราก็แทบทำใจไม่ได้ เพราะเราซื้อมาในราคา 3,000 2,000 ชุดหนึ่ง 5,000 7,000 นะคะ โอ้โห คลักเลยค่ะ เสียดายของ โอ้ทำยังไงดี เปลี่ยนแปลงตัวเองอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาแค่2 คืน ไอ้ประเภท3 คืน 7 คืนเราไม่เอาแล้ว ถ้าจะเอาแล้วเราต้องเปลี่ยนผ้าปูที่นอน เราต้องคิดมันแพงขึ้น มันจะได้ค่าแฟบ ค่าผงซักฟอก ค่าที่เราจะใช้ไอ้พวกน้ำยาหรือว่า ทีนี้มันเอาไม่อยู่ ไขมันของตัวมนุษย์เรานี่ มันใช้ผงซักฟอกทั้งหอมทั้งดีทั้งปรับผ้านุ่มไม่ได้ มันต้องมีการใช้ไอ้น้ำยาล้างจานน่ะซันไลต์อ่ะ ถ้าเราไม่ใช้ไอ้พวกไฮเตอร์ใส่ลงไปด้วยเพื่อให้เสียผิวผ้าเราซีดหรือผ้าเราหลุดลุ่ยลง มันก็ต้องใช้วิธีปรับเปลี่ยนใหม่ ผ้าปูที่นอนก็ต้องเอาถุงที่เป็นถุงตะข่ายใหญ่ๆมาใส่แล้วค่อยปั่นลงไปในเครื่องมันถึงจะทำให้เราไม่เจอที่นอนรัดมุมแล้วหลุดลุ่ยเวลาเครื่องปั่นด้วยความแรงของน้ำความแรงของเครื่องที่มันหมุนตลอดเวลาใน 15-40 นาทีเราก็ปรับชีวิตเราไปเรื่อยๆ จนเราไม่เอาใคร ห้องอาหารเราก็ปิด ครัวก็ปิดจากครัวเมื่อก่อนนะกลายเป็นห้องเก็บของอยู่ในนี้ ทุกอย่างยัดเข้าไปในนั้น เมื่อก่อนเก้าอี้โต๊ะเตียงอยู่หน้าบ้านเราก็เอามันออกมาตั้งไว้เต็มเลยนะ ลูกค้าก็เข้าออกเข้าออกเยอะ ตอนหลังเราเปลี่ยนทุกอย่างเลยค่ะ พอเราเปลี่ยนปุ๊บมันกลายเป็นชีวิตของเราว่าเราจะอยู่แบบนี้เราก็ต้องอยู่ได้ แล้วมันก็ตอบโจทย์ด้วยนะ จากที่เราตั้งเงินเดือนให้เขาปีนึงอ่ะลูกน้อง 7-8 คนอ่ะ เป็นเกือบล้านนะ แล้วก็เราก็มาเป็นของเราเอง ตั้งเงินเดือนให้เราให้ตัวเราเอง จะตั้งเดือนนี้เดือนช่วง low season เอาแค่ 20,000 ก็พอ 30,000 ก็พอก็ได้บางทีเกิน บางทีก็เดือนละ 4-5 หมื่นช่วง low season พอช่วง high season ฟัดไปเลย จะเอาเดือนละ 600,000 ก็ยังได้เลยนะ บางเดือนน่ะ มันเป็นเรื่องจริงนะคะทำให้เราโอ้ยมันแค่นี้เองนะคะ ถ้าเราไม่มีพันธะ เราจะกลับไปกลับมาหรือว่าจะใช้ชีวิตยังไงก็ได้ แต่ถ้าเรามีภาระกับครอบครัวกับชีวิตครอบครัวที่เราพอใจแล้วนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ ถ้าเราใช้ชีวิตแบบที่เราเลือกของเราได้อะมันดีไซน์ตัวเองได้ เราจะเป็นแคทวอล์ก จะเป็นนางแบบ เอง เป็นผู้ดำเนินรายการเองหรือจะเป็นผู้ดูเราเลือกเอา แล้วเราก็เลือกว่าจะเป็นได้ทุกอย่างแล้วเราก็ ตัดปัญหาลดภาระตรงนั้นออกไปเลยค่ะ มันทำให้เราได้เข้าใจชีวิตว่าเนี่ยแหละ สิ่งที่มันอยู่กับเราเนี่ยมันเป็นความสุขที่เรา หยุดมันกับตัวเราเองนะคะ ถ้าเราไม่หยุดกับตัวเราเองเราต้องไป เช้ามา เราจะต้องทำกับข้าวเผื่อคนข้างตัวเรา เผื่อคนที่เรารับผิดชอบ เราเนี่ยต้องสั่งออเดอร์ว่าเอ้ยวันนี้ทำเมนูนะ วันนี้นู้นี้นะพี่จะกินนะ ต้องไปสั่งเชฟ เชฟก็กินอยู่กับเรานะคะ แล้วเขากินอยู่กับเราเขากินเหมือนเราทุกอย่างไม่มีอะไรที่แตกต่าง พอเราไม่อยู่เราไม่เห็น เขาก็ยักยอก แต่เราก็ไม่ต้องคิดว่ายักยอก สิ่งนั้นถ้าพี่น้องเรามาอยู่ด้วยบ้าง เขาอาจจะได้ แต่นี้คนอื่นเขาได้ แล้วเขาก็เสียดายเรานะแม้แต่หุ้นส่วนยังเสียดายเลย แยกตัวออกไป หรือเราแยกตัวเขาออกมา หรือเราผลักมันออกไปจากชีวิตเรา มีแต่คนอยากกลับมาอยู่กับเรากลับมาคุยกับเราอีตอนที่เขาขาดมือนะ เขาก็อยากคุยแม้แต่เพื่อนบางคนนะคะ เพื่อนบางคน พอเขาขาดมือ เขาจะ ไปเที่ยวกันที่ไหนสุขสนุกสนานนะ ไปกับเพื่อนเฮฮา party นะเขาจัดงาน party ที่ไหนไปกับเพื่อนเฮฮา